ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองบันทึกว่าให้ทุกคนถือว่าเราเป็นคนเช่นนี้คือเป็นเหมือนคนรับใช้ของพระคริสต์และเป็นผู้รับมอบฉันทะให้ดูแลสิ่งล้ำลึกของพระเจ้ายิ่งกว่านั้นบรรดาผู้รับมอบฉันทะย่อมได้รับการคาดหวังว่าต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ข้อคิดจากพระวจนะนะคะเรื่องของผู้อารักขาค่ะในเวอร์ชั่นเดิมจะบันทึกไว้ว่าเป็นผู้อารักขานะคะแต่เวอร์ชั่นนี้พูดถึงผู้รับมอบฉันทะก็คือเรื่องราวเดียวกันนะคะประการที่หนึ่งค่ะพระเจ้าเนี่ยถือว่าผู้เชื่อทุกคนน่ะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์นะคะแล้วก็ในประการที่สองผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ยต้องทำหน้าที่ในการเป็นผู้อารักขาหรือเป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีในการที่จะดูแลสิ่งล้ำลึกที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเขานะคะแล้วก็ในประการที่สามค่ะผู้อารักขาต้องเป็นผู้ที่พระเจ้าไว้วางใจได้เสมอนะคะดังนั้นเนี่ยในตลอดเดือนนี้เราจะมาอธิษฐานขอให้ตัวของเราเองอ่ะเป็นผู้อารักขาที่ดีเป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีจากพระเจ้านะคะเรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงชีวิตของเราพระเจ้าตระหนักว่าเราที่ได้เชื่อในพระเจ้านั้นล้วนแล้วแต่เป็นผู้รับใช้ของพระองค์และส่วนหนึ่งของการรับใช้พระเจ้าก็คือการที่เราจะมีจิตวิญญาณของการเป็นผู้อารักขาที่ดีเป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีของพระเจ้าสิ่งที่พระองค์ได้ทรงมอบให้กับเราประทานให้กับเราความล้ำลึกของพระเจ้าขอให้เราอ่ะจะเป็นผู้ที่รับมอบฉันทะที่ดีแล้วก็อารักขาที่ดีของพระเจ้าพระเจ้าจะสามารถไว้วางใจในชีวิตของเราได้พระเจ้าจะไม่ผิดหวังในชีวิตของเราเราจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ